อันยองยองครับเพื่อนๆกลับมาพบกับแอดก้อนอีกเช่นเคยนะครับกับพบกับเกม Knights Chronicle นะครับแน่นอนว่ามีตัวใหม่มาแล้วนะครับผมก็ต้องมาเปิดกันสักหน่อยนะครับวันนี้ผมตุนมา 1,600 เพชรนะท่านผู้ชมก็น่าจะได้เท่าไหร่วะ ก็8แพ็คเนอะผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับมีเอสติก้านะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมถ้าเกิดไม่ได้ก็เปิดจนหมดอะนะเพราะว่าตู้นี้นี่ อยากได้ซับท่านมืดเหมือนกันนะฮะเมสติก้าเองเนี่ย เท่าที่ผมสอบถามจากคนที่ใช้งานมาเนี่ยถ้ามันติดสถานะฉุกเฉินอะไรเมื่อไหร่เนี่ยนะครับมันจะเก่งมากแต่ว่าถ้าไม่ติดสถานะเนี่ย มันจะแบบ เฉยๆนะฮะเอาไว้ฆ่ารูได้แล้วก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยว skill เป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวหลังจากเปิดกาชาเสร็จผมจะมีพูดถึงนะครับ skill ของมิสเอติก้านิดนึงนะครับเพื่อเป็นการรีวิวคร่าวๆว่ามันมีความน่าใช้มากแค่ไหนนั่นเองเอาละฮะว่าแล้วนะฮะไปเปิดกันเลยดีกว่า
ヘルドレア1、最高の魔法工学者は
จัดแจ นมิเอติก้านะครับ
私のダードクター・
ไป
モーレル様です。
แพ็คแรกก่อนเลยนะฮะชึบ อ้าว ไงเป็นงี้วะ แพ็คแรกก็ลางไม่ดีซะแล้ว เขาบอกว่าเวลาตอนหมุนน่ะตอนสีทองอ่ะถ้ามันหมุนซ้ายอ่ะคือมีตัวแร SR ออกแต่ถ้าเกิดว่า หมุนขวาไปอย่างเงี้ยคือไม่ออก <laughs> โอ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย
ヘルドレ
แต่มีคนบอกบ่นเหมือนกันนะว่าตู้นี้เนี่ยออกยากมาก
アヘルドレア1。
บอกมีคนบอกว่าแบบเปิดไปแบบ 3,000 เพชรไม่ได้เลยอย่างเงี้ยมีเหมือนกันนะ แบบ นอกจากการันตีแล้วไม่ได้อันนี้ออกไอ้ซ่า โอเคครับออกมาเป็นมีอติการหรือเปล่า เฮ้ยได้เลย
最高の
อ้าวอย่างงี้ก็จบเร็วดิ
私のダードクター・モーレル様です。
<laughs> อ้าวอย่างงี้ก็จบเร็วดิท่านผู้ชมโอ้โหไอเราก็นึกว่าแบบ นึกว่าจะเปิดยาวๆ เราก็เปิดจนกว่าจะได้ แบบนี้ควรต่อไหมอ่ะ โอ้โหเพิ่ง3แพ็คเองอ่ะ เก็บไว้ตู้หน้าดีไหม ว่าแล้วนะครับก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมผมว่าผมควรจะเก็บไว้ตู้หน้าดีกว่านะฮะอันนั้นเรามารีวิว skill สักนิดหนึ่งดีไหมฮะ <laughs> มันได้ง่ายขนาดนี้เปิดต่อไม่รู้จะเปิดอะไรแล้วอ่ะหรือจะเปิดต่อดี โอ้ผมควรเปิดต่อไหมเนี่ยเอาว่าผมขอรีวิว skill ก่อนละกันเดี๋ยวถ้าเกิดรีวิว skill เสร็จแล้วแบบมีความอยากกระเฮี้ยนกระหือรือเปิดต่ออาจจะเปิดต่อนะครับเรามาดู skill สักนิดนึงนะครับว่า support ตัวนี้เนี่ยมันมี skill ที่น่าใช้อย่างไรนะฮะ มิอาติก้านะครับอยู่ใน สุดล้ำค่านะฮะลงมาด้านล่างเลยนะท่านผู้ชมอยู่นี่นะครับ เป็นลูกมือของดรโมราวนะครับระดับ R นั่นเองนะครับไปดูได้ว่าหน้าตาดรเป็นยังไง passive คือพรรคพวกธาตุมืดจะเพิ่ม HP สูงสุดถึง 30% นะครับถือว่าเพิ่มเลือดได้กับธาตุมืดเยอะมากๆ skill ตัวคือถ้ามีฝั่งเรานะครับหรือฝั่งตรงข้ามตายทำให้ตนเองอยู่ในสถานะฉุกเฉินสถานการณ์ฉุกเฉินนะฮะถ้าเกิดอยู่ฉุกเฉินเนี่ยพรรคพวกทั้งหมดจะฟื้นฟูบวก 30% ถ้าไม่ได้อยู่ในฉุกเฉินจะลด damage ที่ตนเองได้รับลง 50 ดังนั้นถ้าเกิดว่าตอนเปิดเกมมาเนี่ยนางกระถึกมากเพราะว่าลด damage 50% การจะ burst นางตายก่อนค่อนข้างยากนะฮะแล้วก็ ถ้าเกิดมีฝั่งเราหรือฝั่งศัตรูตายปุ๊บจะได้ สถานะฉุกเฉินมาพอฉุกเฉินปุ๊บเนี่ยจะฟื้นฟูบวก 30% ด้วย ถ้าหากเพื่อนเราเสียชีวิต นะครับมีโอกาส 60% ที่จะมอบ stun 1 turn ให้กับศัตรูทั้งหมดเลยนะ แล้วก็เมื่อเสียชีวิตจะหากอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินจะทำการคืนชีพ อย่างที่เมื่อกี้เราทราบกันนะครับว่าเมื่อมีพรรคพวกตายเนี่ยจะได้ ฉุกเฉินพอฉุกเฉินปุ๊บจะโยน stun ได้1ครั้งนะครับถ้าเพื่อนเราตายคือหยุดศัตรูไม่ให้โจมตีเราต่อนะครับและนะฮะ ฉุกเฉินอยู่จะคืนชีพ ในสถานะที่มี 50 HP 50% เร่ง turn reset cool time ด้วยดังนั้นเป็นการ auto ชุบนะครับที่ เร่ง turn เหมือนโยน turn ให้รูเลยนะครับเหมือนรูแต่เป็นแบบ auto ชุบนะครับคือเหมือนรูเดะเลย แต่ต้องอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินนะก็คือเพื่อนเราเนี่ยเขาเรียกว่าไงตายปุ๊บเนี่ยพอมันติดสถานการณ์ฉุกเฉินปุ๊บเนี่ยพอมันฉุกเฉินปุ๊บมันจะได้ buff นี้เสริมเข้ามาด้วย แต่แน่นอนว่า1การต่อสู้ใช้ได้เพียงครั้งเดียวดังนั้นจึงเหมาะกับการเล่น PVP มากๆนะครับเพราะ PVP เนี่ยใช้อย่างมากก็ครั้งเดียวใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเอาไปลงตีบอสอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะลำบากสักนิดนึงนะฮะเนื่องจากว่าบางทีนะ มันตายไปแล้วบางทีแบบชุบมาเป็นในจังหวะที่เราไม่ต้องการมัน auto ชุบเลยไง นะ โอเค แต่อันนี้ดีนะแต่รู้สึกว่า ไอ้ stun เนี่ยถ้ามีเพื่อนเราตายเนี่ยมีโอกาส 60% ที่จะโยน stun ได้ต่อเนื่องนะครับดังนั้นเนี่ยเป็น sup ที่ค่อนข้างจะ น่าจะใช้งานได้ดีพอสมควรนะผมมองว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่เก่งมากใน PVP skill การใช้งานครับโจมตีนะครับมีโอกาส 20% ที่จะ มอบเอฟเฟกต์ยาลึกลับลดความแข็งแกร่ง ทำให้โจมตีผิดทิศทางเนี่ยอัตรากำหนด2 turn โจมตีผิดทิศทางน่าจะเป็นการที่ น่าจะสั่งการตัวละครไม่ได้มั้งผมจะไม่ผิดนะครับแล้วก็ยาลึกลับลดความแข็งแกร่งนั้นจะมอบเอฟเฟกต์จุดตายและตาบอด1 turn อ๋อคือเอฟเฟกต์นี้เหรออ๋ออธิบายเลยอ๋อผมก็มั่วไปนะ สรุปคือไอเอฟเฟกต์นี้จะทำมอบจุดตายและตาบอด1 turn นะครับ ให้กับเป้าหมายที่ทำการลดเอฟเฟกต์นี้ออก เอ๊ะ อ๋อไม่เกี่ยวดิ <laughs> ยาลึกลับลดความแข็งแกร่งเป็นเอฟเฟกต์ทำให้โจมตีผิดทิศทางงั้นผมเข้าใจถูกแล้วแล้วถ้าเกิดว่าใครไปลบเอฟเฟกต์นี้จะทำให้ติดจุดตายและตาบอด1 turn นั่นเองดังนั้นอย่างพวกรูที่ auto ลบ สถานะให้เพื่อน นี่คือความซวยถ้ารูไปลบรูจะติดจุดตายแล้วรูจะตายเองแล้วถ้าเกิดรูลบอีกรูก็จะติดอีกนะครับดังนั้นเนี่ย รูเนี่ยน่าจะโดนแก้ทางด้วย passive นี้นะครับหรือ skill โจมตีไอ skill หนึ่งเนี่ยของมิสเอติก้าก็มาเพื่อแก้ทางรูโดยเฉพาะเลย แล้วก็ฟื้นฟูเลือดให้กับเพื่อนเราด้วยนะครับ เหมือนตัว heal ทั่วไปออกโจมตีจะ heal เพื่อน 5%ถ้าเกิดอัพเต็ม heal 10%นั่นเอง ต่อไปครับ skill 2นะครับ เป็นยา buff เพื่อนนะครับ ฟื้นฟูทุก turn นาน 2 turn ก็คือฟื้นฟู 2 turn นะครับให้กับพวก1คนและตัวที่ติดกันเหมือนรู ฟื้นฟูตัวหนึ่งกับตัวที่อยู่ข้างๆนะฮะแล้วก็ฟื้นฟู HP เลือด 20%ซึ่งอยู่ 2 turn นะ กดใส่ครั้งหนึ่งเสร็จปุ๊บแล้วจะอยู่อีก turn หนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมาลบเอฟเฟกต์นี้ออก ใครมาลบ buff ของเราออกนะครับ จะติดจุดตายกับตาบอดเหมือนกัน1 turn ด้วย ดังนั้นเนี่ย buff ของมิเอติก้ามีข้อดีมากๆคือถ้าใครมาลบ buff นางออก นางจะยัดจุดตายกับตาบอดใส่ฝั่งตรงข้ามทันทีเลยนะครับ อันนี้ถือว่าแหลมมาก และถ้าหากตนเองอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉิน จะทำการใช้สถานการณ์ฉุกเฉิน ช่วยคืนชีพพรรคพวก 1 คนและฟื้นฟู HP 30%ดังนั้นอันนี้คือ skill ชุบ ดู buff ดีๆ ถ้ามิสเอติก้ามี buff สถานการณ์ฉุกเฉินอยู่ เวลากดใช้ skill นี้มันจะชุบได้ 1 คนด้วยนะครับ แล้วเวลาชุบมาเนี่ยถ้าเกิดอัพ skill เต็มเนี่ยเลือดมันจะเพิ่มไปถึง 60%และ heal ต่อ turn เนี่ย heal 40% 2 turn ถือว่าเป็น skill ที่ heal 3เป้าได้หนักมาก เพราะว่า heal 40%ก็จริงแต่ว่า heal 2 turn และสุ่มชุบเพื่อนอีก 1 คน ถ้าเกิดว่าติด buff ฉุกเฉินอยู่ แหลมนะ และ skill cooldown มัน 4 เท่ากับมันเป็น skill ชุบที่ cooldown ไม่มากจนเกินไปดังนั้นถ้าเกิดฆ่าฝั่งตรงข้ามได้ หรือมีฝั่งเราตาย ก็มีโอกาสที่จะใช้ skill นี้และชุบเพื่อนเราได้ด้วยนะครับ heal เพื่อนพร้อมกับชุบไปด้วยกัน ต่อไป skill สุดท้ายครับ ฟื้นฟู HP ของพรรคพวกทั้งหมด 30%นะครับ มีโอกาส 45%มอบยาแข็งแกร่งนะครับ ก็คือ buff อันนี้แหละนะครับ ที่จะ heal ต่อเนื่องอีก 2 turn นะฮะ buff ยาเลือดความแข็งแกร่ง 10%นาน 2 turn และยังมีโอกาส 45%มอบเอฟเฟกต์ยาลึกลับลบความแข็งแกร่ง 2 turn ให้ศัตรูทั้งหมด ดังนั้นเป็นการใส่ debuff ฝั่งตรงข้าม และใส่ buff ให้กับฝั่งเราด้วยนอกจากการ heal นะฮะ และมอบเอฟเฟกต์นะครับ ลดความเสียหาย 20% 2 turn ให้กับอาวุธทั้งหมดในกรณีที่มีสถานการณ์ฉุกเฉินอยู่ โอเค ก็ถ้าเกิดมีฉุกเฉินเนี่ย มันก็จะได้ buff ลด damage อีก 20% 2 turn ให้กับพวกด้วย คือ buff ถึกด้วย heal ด้วย buff เพื่อนด้วยนะครับ ซึ่ง buff ของเพื่อนเนี่ย ก็จะเป็นการ buff heal 2 turn นะครับ และ debuff ฝั่งตรงข้ามนะฮะ ซึ่งจะทำให้ตีผิดทิศทางนะฮะ ที่สำคัญคือถ้าเกิดใครไปลบสถานะเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นของเราที่เป็นของดี หรือของฝั่งตรงข้ามที่เป็นของร้ายเนี่ย ใครดันทุรังไปลบเนี่ยจะติดนะครับสถานะจุดตายและตาบอด1 turn ไปเลยนะครับดังนั้นเนี่ยแน่นอนว่าโดน damage หายไปครึ่งหนึ่งนะ turn ต่อไปนะครับบอกเลยว่าแหลมมากๆ แถมตาบอดอีกต่างหากคือโคตรแจ่มอ่ะคือเป็นตัวละครที่ผมว่าเป็น support ที่กวนโอยมากๆ และผมคิดว่าใน Arena PVP เนี่ยน่าจะได้ใช้กันมากพอสมควรเลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้คือเก่งอ่ะ เก่งมากๆนะครับ ว่าแล้วนะฮะก็ผมยังไม่ค่อยหนำใจเท่าไหร่ครับ เปิดแล้วมันได้เลยมันได้เร็วไปหน่อยครับ มันไม่ได้ฮะ มันต้องอีกนิดนึงอะนะแต่ดูช่องเต็มไหมนะฮะ ช่องเต็มไหม ช่องเหลือ150โอ้ยเดี๋ยวเราต้องนั่นก่อนนะฮะหรือว่าอัพซะหน่อยนะครับโอ้โหได้มิสเอติก้ามาแล้วอยู่ไหนวะ อ้าวเจ นี่อยู่นี่นะครับนี่5ดาวด้วย แวบ ชิมชิม เอ๊ะแล้วผมต้องทำอะไรนะเดี๋ยวผมต้อง อ๋อรู้แล้ว ขึ้นตัวละครนะครับ แก๊งนี้นะครับ ช่วงนี้ผมกำลังทำเมลี่6ดาวอยู่ผมไปซื้อ costume มาแล้วท่านผู้ชม699นะครับผมมีเมลี่สายเปย์ ผมก็เลยว่าเดี๋ยวจะทดสอบมาให้ท่านผู้ชมชมซะหน่อย แม้ว่า skill ผมจะยังไม่ค่อยเต็มก็ตาม ชึบ2แล้วก็ผมต้องมีอีกตัวหนึ่งมั้ง อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเปิดให้หมดเลยแล้วกันนะครับ จัดเต็มจัดเต็ม เดี๋ยวนะ เอาวิวัฒนาการไม่ได้เหรอ โอ้แต่5ดาวเยอะแล้วเนี่ยรอบนี้โอเคงั้นวิวัฒน์ก่อน ท่านผู้ชมบอกช้าจังพี่ก้อง แหมค่อยๆสิแหมเวลาเรา ทำคลิปอะไรอย่างนี้เราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับท่านผู้ชม อย่ารีบมากนัก รีบๆเปิดบางทีเดี๋ยวมันเกลือไงนี่เห็นไหมใจเย็นๆค่อยเปิด3แพ็คก็มา แต่วันนี้ผมโดนขิงจริงว่ะเพราะว่าวันนี้ผมเปิดอะไรวะเปิดหาอากิล่าเว้ยในเซเว่นไนท์อ่ะผมก็ 5,000 บี้ผมได้4ตัว <laughs> ได้โคตรเยอะไม่เคยคิดว่าจะไม่เคยคิดเคยฝันว่าจะทำได้มาก่อน ที่ทำมาไม่ใช่เลยนะนี่ผมจะทำนี่เว้ย นี่แมรี่สายเปย์โอ้โห4ดาวแล้วเว้ย โอเคอวดคอให้ดูด้วยนะครับว่าซื้อมาแล้วนะฮะนี่ซื้อมา2ตัวเลยนะไม่ได้ซื้อตัวเดียวนะครับโดนไปทั้งหมด 1,400 1,398 นะฮะอยู่ไหนตัวแล้วโมเลียนไปไหนวะ อ้าวใส่ชุดแล้วลืมหน้าเลย อ๋ออยู่นี่ นี่ใส่ซื้อมาแล้ว <laughs> เพื่อความสวยงามครับ ให้โคตรเปลืองตังค์เลยเอาจริงอ่ะเปิดต่ออันนี้ก็มาแล้วนะครับ ขอโมเลียนอ่ะผมอยากได้โมเลียนมากเลยตอนนี้นะครับตู้เนี้ยที่อยากมาเปิดเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ อยากได้โมเลียนมากครับ โอ้โหเกลือ เจส เจส
ヘルドレア1。
อย่าเกลือสิ ออกแสงมาก็ยังดี โอ้โห เกลืออีกแล้วอะโอ้โหท่านผู้ชมครับ สาหัส เราน่าจะหรือเราควรหยุด ไม่ละ ไม่ได้ละ มือมันลั่นไปต่อครับ เฮ้ย นี่มารอบนี้มา สวยพี่ โมเลียนเถอะ โอ้โหแอดลี่ไม่ได้ตู้มึงด้วยนะ นี่คือประเด็น ตู้มึงก็ไม่ใช่ 7 แพ็คนะครับ ได้การันตี โมเรียน หรือ อามอน นะฮะ คือตัวในตู้ที่ไม่ใช่มิสเอติก้า1ตัว ผมได้การันตีแล้ว
君だけの
นี่จะได้ SR 1ตัวนะครับ ที่ไม่ใช่มิสเอติก้านะครับ โอเค ผมเหลือเปิดได้แค่ตู้เดียวดีกว่า โหหมดแล้วเหรอวะ
ヘルドレア1、最高の魔法
สรุปคือได้แอชลี่มา1ตัว
私
และการันตีผมก็สามารถกดเอาโมเลียนมาได้นะฮะ ได้แค่นั้นนะ <laughs> โถเอ้ย โอ้โห ไม่ drop โมเลียนมาให้เราหน่อยเหรอ ผมแอบเสียใจนะเนี่ย อันนี้เซ็งจริงนะเนี่ย ผมคิดว่ามันอย่างน้อยมันน่าจะ drop โมเลียนสักตัว2ตัวอะไรอย่างเงี้ย ผมจะได้เอาไป up skill 3ให้มันแรงๆหน่อย อุตส่าห์ซื้อคอร์สมาให้แล้ว แม่ง skill 3กูก็ไม่แรงอยู่ดี เอ้ย เสียใจ ท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้าง ไหนขอมาพิมพ์คอมเมนต์ไว้หน่อยสิว่า เปิดไปเนี่ยได้อะไรมาบ้างนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าดวงชะตาของเพื่อนๆเนี่ยมันเทียบกับผมแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ เพราะเราก็อยากรู้เหมือนกัน ว่ามีแต่เราหรือเปล่าที่เกลือ คือบางทีอ่ะบาง rate นะมันจะเป็นอย่างนี้จริงๆ คือแบบเปิดไปอ่ะ แล้วก็ออกมาแบบเกลือเกลือหมดเลยเว้ย เกลือแบบอย่างเงี้ย SSR ไม่ค่อยออก ไม่มีอะไรเลยอ่ะ คือชีวิตแม่งสิ้นหวังอ่ะ <laughs> สิ้นหวัง gaming สุดๆ มันก็จะมีนะ ต้องทำใจนะบาง rate ผมก็เป็นอย่างเงี้ยแหละนะครับ อันนี้โชคดีนะเนี่ย คือมีเอซิก้าออกตั้งแต่แพ็คที่3ก็เลยแบบไม่สาหัสเท่าไหร่นะฮะ ถือว่าได้ตัวมาละ แต่ถ้าเกิดเป็น ปกติเนี่ย โอ้โหอลังอ่ะ พูดจริงๆ ถ้าไม่ออกขนาดนี้จน7แพ็คนะ ได้การันตีใบเดียวนี่คือแบบหนักมาก แต่เหมือนกับว่าพอมีการันตีแพ็คที่7อ่ะ เหมือนเขาปรับ rate โหดขึ้นป่ะ นี่คือความรู้สึกผมนะ ผมรู้สึกว่าพอมีการันตีแพ็คที่7แล้ว rate มันแบบสาหัสกว่าเดิม กลั่นแกล้งกันหรือเปล่าก็ไม่ทราบ เดี๋ยวเราไปเปิดแพ็คหนึ่งนะครับแพ็คสุดท้ายละผมหมดละเกลี้ยง อันนี้ทุ่มหมดตัวเลยนะ หมดตัวแล้วนะ
ヘル
ถ้าตู้หน้ามาอาทิตย์หน้าติดๆกันนี่คือ GG นะบอกก่อน
者は私。
ถ้ามาขนาดนี้ผมเปิดจนการันตีอ่ะเดี๋ยวผมเก็บเพชรอาทิตย์มาเปิดเอาการันตีเลยนะครับ เฮ้ยมา SR มา เฮ้ยขอสักตัวเหอะมาโมเลียน โอ้โหอยากกระสั่งได้ท่านผู้ชม
人間たちの使い道なんか。
โอ้โหมาจริงเฮ้ยเรามา2ด้วยอิซาเบลอีกตัวหนึ่ง โอ้โหค่อยคุ้มหน่อย อุตส่าห์ลงทุนเปิดมาครับท่านผู้ชม โมเลียนออกเท่ากับได้โมเลียนมา2ตัวฮะ น่ะ สวยพี่สวย นี่เลือกมาเลยโมเลียนสิจ้ารออะไรอยู่ น่ะค่อยดีหน่อย อ่ะอัพเลยจะ up skill <laughs> เอาแรงๆเอาแรงๆ ไหนตัวหนึ่งเมื่อกี้ โอ้โหลังครับ บอกเลยว่าผ่าน นี่ทำโชว์เลยก่อนปิดเซตก่อนปิดคลิปนี้ แวบ น่ะ สวยพี่ แล้วก็ไป up skill โอ้โห สวยๆครับ น่ะ skill เวล3แล้ว เนี่ยนะเดี๋ยวขอเปิดอีก2แพ็คนะขออีก2ตัว บอกเลย skill จะเต็มแล้ว โอเค ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็สำหรับมิเอติก้าเนี่ยถ้าให้พูดจริงๆผมว่า skill ดีแล้วก็น่าจะใช้งานได้มากพอสมควรถามว่าโดดเด่นขนาดที่ว่าต้องเปิดรีบเปิดมาทำไหมคือถ้าเกิดคุณไม่ได้ขาด support อะไรเนี่ยเราไม่ได้เน้น PVP Arena หรือ Guild War มากนักนะครับก็เป็นตัวละครที่ไม่จำเป็นต้องรีบเปิดก็ได้ แต่ถามว่าเปิดมาลง dungeon เก่งไหมก็ถือว่าใช้ได้เพราะว่าเวลาลง dungeon มันเรามักจะมีตัวละครที่ตายระหว่างทางแล้วเมเอติก้าสามารถ heal พร้อมกับชุบเพื่อนได้เลยนะครับดังนั้นก็เป็นตัว support อีกตัวหนึ่งซึ่งสามารถมีทั้ง heal มีทั้งชุบและทั้ง buff เพื่อนด้วย ก็เก่งอ่ะก็คือเก่งมากนะครับดังนั้นเนี่ยถามว่าต้องทำไหมสุดท้ายคงต้องมีแหละแต่ถามว่าต้องรีบเปิดไหมถ้าเกิดว่าไม่ได้แบบ วอนจริงๆอ่ะก็ผมว่าไม่ได้ขนาดนั้นแต่สำหรับคนไม่มีโมเรียนตู้นี้ยังไงก็ต้องเปิดอยู่แล้วเนอะเพราะว่าโมเรียนเป็นตัวละครที่จำเป็นมากอย่างน้อยๆเนี่ยผมว่าเปิดได้ครบ7แพ็คเพื่อเอาโมเรียนก็ยังดีแล้วถ้าเกิดเปิด7แล้วก็เปิดให้ครบ10ไปเถอะมันจะได้ทั้งโมเรียนกับ เบสเอติก้านะครับในกรณีที่คุณไม่มีโมเรียนแล้วคุณก็กดเอาอาร์มอนมานะฮะเพราะว่าอาร์มอนก็เป็นหนึ่งในแทงที่จำเป็นมากๆน่าจะเก่งที่สุดในแทงตอนนี้แล้วล่ะ ชึบ นะ เดี๋ยวผมขอดู Top Arena นี้มีคนเข้ามิสเอติก้ามาลองหรือยังผมไม่รู้เขาทำเสร็จกันเสร็จหรือยังนะ เอ้ยกดผิด เพราะว่าตอนนี้มันเพิ่งอะไรนะ เพิ่งไม่ถึงวันน่ะเขาจะเอามาตีกันหรือยังวะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ผมจะเข้า สงคราม Arena ดูซิว่า top เขามีคนเอามิสเอติก้ามาใช้ไหม ยังนะเขายังใช้ตัว costume OP 2ตัวนะครับกับ โบดันดีสุดโกงอยู่นะฮะน่าจะจบเกมได้เร็วกว่าแถมเป็นตัว buff อาทิตย์นี้ด้วยอาทิตย์หน้าน่าจะได้เห็นมิสเอติก้าบ้างครับเพราะมิสเอติก้ามีอ้าวนี่ไงมาแล้วนะครับ นี่นะมาละแล้วนะผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวละครที่ใช้ได้อยู่แล้วนะเพราะว่าระดับ top เองก็เลือกที่จะนำมาใช้งานเหมือนกัน โอเคครับยังไงผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปเปิดแพ็กในคลิปนี้นะครับโดยสรุปนะ 1,600 เพชร ออกมาเป็น โมเรียน1ได้การันตีโมเรียนอีก1ตัวได้แอชลี่1นะครับแล้วก็ได้มิสเอติก้ามาตัวหนึ่งนั่นเองที่แพ็กที่3ไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับยังไงแอดก้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะไปละบ๊ายบาย